เช้านี้เราจะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์เมืองชัยปุระ หรือ Albert Hall Museum และประตูเมือง Patrika Gate
ตรงหน้าพิพิธภัณฑ์เราก็พบกับสตรีทฟู้ดค่ะ
ปานิปุริเป็นสตรีทฟู้ด เป็นของว่างนะคะ ทำจากแป้งสาลีทอดกรอบ เป็นลูกกลมๆ เวลาจะทานก็เจาะรูนะคะ แล้วก็เอามันฝรั่งใส่ รวมทั้งใส่น้ำซอสของมันนะคะ ก็อร่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปที่ตัวพิพิธภัณฑ์นะคะ ไปที่พิพิธภัณฑ์กลางของชัยปุระคือ Albert Hall Museum นะคะ พิพิธภัณฑ์ Albert Hall หรือเป็นพิพิธภัณฑ์กลางนะคะ ตั้งอยู่ในเมืองชัยปุระรัฐราชสถานถือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่ที่สุดในรัฐ
อันนี้เป็นธงเปอร์เซียสหรัฐ
แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ประจำรัฐราชสถานนะคะ อาคารนี้เป็นอาคารที่สวยงามนะคะ สถาปัตยกรรมอินโดซาราเซนนะคะ ก็ถือว่าแค่ดูตัวอาคารก็คุ้มค่าแล้วค่ะ ด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะ จัดแสดงศิลปะโบราณวัตถุต่างๆ ทั้งของอินเดียเองและของที่นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยนะคะ ถือว่าเป็นของโบราณในยุคนั้นนะคะ มีทั้งศิลปะของอินเดียและศิลปะทางศาสนาต่างๆด้วยนะคะ เราจะพบโบราณวัตถุเป็นศิลปะการแกะหินนะคะ ที่เป็นประวัติทางพุทธศาสนาและศาสนาฮินดูนะคะ เป็นเทพเจ้าต่างๆ รวมถึงห้องที่แสดงเครื่องดนตรีโบราณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบ้านะคะ หรือซิต้า ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีโบราณของอินเดียออกจากพิพิธภัณฑ์นะคะ เราก็เดินทางต่อไปยังประตูเมือง Patrika Gate นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นประตูเมืองที่มีสีสันที่สุดในอินเดียนะคะ ประตูเมืองลำดับที่ 9 ของชัยปุระ ก็เลยสร้างเป็นซุ้ม 9 ซุ้มนะคะ แต่ละซุ้มห่างกัน 9 ฟุตค่ะ ประตูเมืองนี้สีชมพูสวยหวานทีเดียวนะคะ เลยเป็นจุดที่ทำให้มีการถ่ายภาพแต่งงานหรือพรีเวดดิ้งมากที่สุดในอินเดียก็ว่าได้นะคะ แทบจะไม่มีเวลาว่างเลยค่ะ มีคู่บ่าวสาวมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง และก็อย่างสไตล์ของอินเดียนะคะ ก็คือต้องจัดใหญ่จัดเต็ม ถ่ายกันแบบสร้างหนังเลยทีเดียวนะคะ ระหว่างที่เราถ่ายรูปตัวเองเป็นที่ระลึก ก็มีหนุ่มชาวอินเดียมาขอถ่ายรูปด้วย คนอินเดียชอบถ่ายรูปกับคนต่างชาติค่ะ ด้านหลังของประตู Patrika Gate มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ด้วยนะคะ เราเลยได้เดินเล่นชมดอกไม้กัน หลังจากนั้นเราก็นั่งรถตุ๊กๆหรือริกชอเพื่อจะกลับไปที่พัก แต่ในระหว่างทางก็เห็นเป็นศาสนสถานขนาดใหญ่สีขาวสร้างด้วยหินอ่อน ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เลยขอจอดรถลงไปดูสักหน่อยนะคะ ก็พบว่าเป็นวัดของพระรามและนางสีดาค่ะ ด้านนอกเป็นหินอ่อนขนาดใหญ่แกะสลักได้สวยงามนะคะ สร้างเป็นวัด เข้าไปด้านในก็มีรูปบูชาของพระรามและนางสีดา แต่ภายในวัดไม่ให้ถ่ายภาพนะคะ เราเลยถ่ายภาพได้แต่ด้านนอกค่ะ ออกจากวัดเราก็จะมาเดินเล่นในตลาดกันนะคะ ก่อนเข้าตลาดเราพบร้านชัยหรือชาอินเดีย ซึ่งเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของคนอินเดียนะคะ เป็นชานมต้มร้อนๆใส่ขิงและเครื่องเทศ ใส่มาในถ้วยดินเผา ซึ่งหลังจากเราทานแล้วเราต้องขว้างถ้วยทิ้งเพื่อไม่ให้คนอื่นมากินต่อนะคะ เป็นวัฒนธรรมในเรื่องของวรรณะของคนอินเดียนะคะ เราเดินชมตลาดกันนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแพรพันต่างๆนะคะ รวมถึงมีสตรีทฟู้ดด้วย หลังจากนั้นเราก็ไปชมร้านเครื่องดนตรีนะคะ เพื่อจะดูบันสุรีหรือขลุ่ยของแขกนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปทานอาหารที่ไหนนะคะ แต่เราซื้ออาหารจากสตรีทฟู้ดกลับมาทานกันที่โรงแรมนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้จะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ